หาเล่นใบหญ้านี่ นี่ เห็นไหมนี่ ปอเปี๊ยะมานี่ ไปเดี๋ยว ไป ปอเปี๊ยะมานี่ ไปเดี๋ยว ไป เปี๊ยะมานี่เร็ว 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 เอา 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 เล่นหยังวะ คู่หยังวะ เล่นหยังวะ มึงดิ มึงดิ เล่นหยังวะ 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 หาหยังเนาะ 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 มา พูดแล้ว อาบแดดแล้วลูก อาบแดดแล้ว เห็นนะ โอ้ นอนดินเสย แม่มึงฮ้ายกูคักๆ มื้อนี้ <laughs> เปี๊ยะ แม่อ๋อยฮ้ายคักๆ แม่อ๋อยฮ้ายคักๆ นอนดินบอม อู้ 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 หาย หาย โอ้ โอ้ เล่นก้อนดินเว้ยเฮ้ย อ้าย ต้นกะเพราแม่เด้อลูก ต้นกะเพราแม่เด้อนะนะ ปอเปี๊ยะ